โหยมองแบบนี้เหมือนตัวเล็กตัวเล็กเนาะแม่เวลาพ่อเลินเอาออกไปเดินนะครับเหมือนคลิปนั้นเนี่ยสูงมากดู โอ้ยหมุนเสียงเร็ว เสียง ย่อสวยๆเสียง แกบลง แกบลงโอ้โหแกบโอ้โหหมุนเท่โอ้เท่เจ้า สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ซีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็จะพา ไปชมพี่ใหญ่ของเราครับไม่ได้ชมหลายวันแล้วพาให้น้ำพี่ใหญ่ไม่รู้ จะเป็นยังไงครับ พี่ใหญ่สุดหล่อของเรานะครับพี่ใหญ่ของบ้านเลย พี่เดือนนั่นเองนะครับใน เก็บเอาเก็บ โอ้ นี่ โอ้ครับ บอกได้เลยนะครับว่าช่วงที่น้องดาวไปสุรินทร์โอ้โหคึกมาก ไม่รู้จะตกตอนไหนนะคือเก็บขยะก็ยากนะซึ่งขี้ระแวงไปเลยนะพี่เดือนแบบ เวลาเราเก็บเนี่ยระแวงเราระแวงอะไรเลยนะครับ เก็บยากมากแต่ก็เก็บได้นะครับช่วง น้องดาวไปแห่พรรษาสุรินทร์นี่ ไม่ตกมันสักทีครับตอนนี้ โอ้ยมองแบบนี้เหมือนตัวเล็กตัวเล็กเนาะแม่เวลาพ่อเลินเอาออกไปเดินนะครับเหมือนคลิปนั้นเนี่ยสูงมากดู หลังพี่เดือนนะ ดูครับ โอ้โห นี่อารมณ์ดีด้วยเอาโยกเอาโยก ขัดหลอกแม่ขัดหลอกแม่มาขัดโกรธพี่เดือนนะครับ แม่แป้งเนี่ยจะโยกขึ้นลงนะครับพี่เดือนจะโยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ <laughs> แม่สีสังเกตได้เลยนะครับนี่พี่เดือนจะโยกซ้ายขวานะครับ แม่แป้งจะโยกขึ้นลง นะการให้น้องช้างกินน้ำก็กินแบบนี้นะครับนี่ เขาโยนสายยางเลยง่ายนะครับเขากินอิ่มเดี๋ยวเขาก็จะคายสายยางเองนะครับ ง่ายๆเลย แต่มีน้องจันเจ้านะครับที่ยังไม่ได้กินในสายยางเนาะเขากินไม่ทันนะครับก็ต้อง ใส่กระมังเรานะครับน้ำมันแรงนะครับ ต้นไม้ก็มีต้นไม้พี่ขัดนะพี่เดือนนี่ได้ต้นไม้2ต้นเลยดู เอาไว้ขัดตัวขัดผิวนะครับบางวันน้องดาว กกหลังน้องดาวเปียกก็จะมาอยู่กับพี่เดือนอยู่นี่แหละครับเหมือนคลิปก่อนๆที่ได้เห็นนะครับ โอ้โหวันนี้กินน้ำเยอะนะวันนี้กินน้ำจะ2 นาทีแล้ว วิธีหิวแห้งเนาะ ย่ำเที่ยงได้กินเนาะล่ะได้อยู่นะ เราจะให้น้องๆช้างกินน้ำเช้าเที่ยงเย็นนะครับถ้าสมมุติน้องช้างเชือกไหน ไม่กินรอบเที่ยงเหมือนกินน้อยเนี่ยตอนเย็นก็จะหิวเป็นพิเศษแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะไม่มีให้มาให้ตอนบ่ายหรือให้ทั้งวันแบบนั้นนะครับเราจะหัดนิสัยน้องให้เป็นเหมือนคนเลยกินข้าวเช้าเที่ยงเย็นนะกินน้ำนะ คือเขาก็จะรู้นะถ้าเขากินตอนเย็นไม่เยอะเนี่ยตอนกลางคืนเขาหิวน้ำแน่นอนเขาก็จะกินไว้เยอะๆนะครับ นี่เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ปะเลยปะเลยยาเนี่ย อย่าเด้อ ปะเลย ปะไหม ปะเลย นี่ครับเราก็จะเล่นคึกหน่อยครับวันนี้เห็นไหมเมื่อกี้น้องเขาจะดึงสายยางไปข้างหลังนะครับ เหมือนจะสู้เราไม่ได้สู้เขาเรียกไง เหมือนจะ <coughs> เขาจะไม่ปล่อยสายยางนะครับเมื่อกี้ ก็ ถือไม้ ไม้สอยมะม่วงนะครับน้องเขาก็จะปล่อย <laughs> แต่ไม่ได้ทำอะไรเขานะครับถือไม้สอยมะม่วงเฉยน้องเขาก็ปล่อยแล้วครับ เสร็จแล้วโอ้ย นี่ไปดูคนสวยของเรา เก็บขี่บางหันขี่อีกแล้วนะครับเมื่อกี้เก็บเมื่อกี้อีกแล้ว สองคนสวย นี่คนสวยไปเดินเล่นมาแล้วนะครับไม่ได้ถ่ายพอดีไปรับ น้องตะวันนาครับตะวันไปทำหมันมานะครับเลยไม่ได้ถ่ายตอนเป็นเจ้าเดินเล่นเลยวันนี้ เลยมาถ่ายให้ชมตอนนี้นะครับ <laughs> ย่ามพ่อเฮ็ดบ่เฮ็ดดอกย่ามหน้ากล้องย่ามสีเฮ็ดดีโพดขี้ดื้อ ดูดู โจโจโจ เอากล้วยเอากล้วยมาโชว์พี่ปื้มหน่อยนะโชว์ให้พี่ปื้มหน่อยปื้มเอากล้วยให้กินนะ มาแล้วจ้ะมาแล้วจ้า เห็นกล้วยแล้วจ้า เอาจะโชว์อะไร มีอะไรงัดมาโชว์สินะนอนขัดไม่เอาครับ นี่ติดแล้วติดเป็นนิสัยแล้วเวลาเห็นอะไรนอนขัดต้องโชว์ถึงจะได้กินอ่ะนะ หมุนหมุนเร็วหมุนหมุนหมุนเร็ว จ้าเสียง ย่อดีๆย่อสวยๆโอ้โหนอนเลย ขัดอีกแล้วขัดอีกแล้วลุกขึ้นมาเลย นอนขัดอีกแล้วโอ้ยโอ้ย โอ้ยเหมือนเด็กๆนะครับ ไม่ทำอะไรไม่อยากทำจะนอนขัดกินอย่างเดียวเอาเสียง เสียงกันเร็ว มาเลยลุกขึ้นมาเลยสั่นบ่ได้กินเนี่ย ลุกขึ้นมานอนขัดกินเอาแถะเดี๋ยวก็ติดแล้วยามแล้ว เอาเร็ว โอ้ย ลุกขึ้นมา ลุก แบบนี้ไม่ได้กินนะแบบนี้ไม่ได้กินนะ ไม่ได้แล้ว เราให้กินบ่อยแบบเขาขัดแบบนี้เราติดเป็นนิสัยนะไม่เอาเสียงชาสวยย่อดีๆ เสียง เสียงเร็วเสียง เสียงดีเสียง นั่นก็แค่นี้เอง หนูนอนขัดหนูจะได้กินเหรอพี่ปื้มให้กินแล้วนะต่อไปนี้เนี่ย เริ่มโตแล้วเริ่มรู้เหลี่ยมแล้วมีเหลี่ยมแล้วนะครับแม่สิ <laughs> เอา เสียง โอ้ยหมุนเสียงเร็ว เสียง ย่อสวยๆเสียง แกบลง แกบลง โอ้โหแกบโอ้โหหมุนเท่โอ้เท่เจ้าเอานอนลงนอนลงแกบลง นอนลงเร็ว นอนลงนะ นะ เสียง เออ เก่ง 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 เออ เอา นอนขัด ขัด เอา นอนลง ห้ามขัดนะ เออ โชว์ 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 หมุน หมุน โอ้โห หมุนเร็วๆ หมุนเร็วๆ เฮ้ย เฮ้ย หมุน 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 เออ จ้าเสียง เออ นี่ นี่ เก่งมาก เก่งมาก ห้ามขัด เออ ยืนเดี๋ยวนี้แหละ อย่าไปนอนขัดนะ เดี๋ยวนี้เวลา FC มาให้กล้วยเนี่ยนอนขัดเลยนะครับ ไม่ยืนไม่จ้าแล้วนะครับ อยากกินเนี่ยนอนขัดเอาเลย <laughs> เดี๋ยวน้องจะหย่านมแล้วจะติดเป็นนิสัยนะครับ เออ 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 ง่วงลุด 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 จ้า สวย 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 เออ วันนั้นไม่สวัสดีด้วยวันนั้น เก่งมาก เก่งมาก อ่ะ แกบลง นอนลง เออ เออ ฟังภาษาฮู้เรื่องแล้ว นอนลงให้ดี โอ้โห โอ้ แกบลงให้ดี เร็ว แกบลงให้ดีเจ้า เร็ว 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 เออ แกบลง แกบลงเร็ว นอนลง โอ้โห นอนลงเร็ว นอนลง โอ้ย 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 เอา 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 เสียง บอกนอนก็นอนเป็นลางเทื่อเลยเดี๋ยวนี้ อร่อยไหม อร่อยไหมคะ จ้า สวย เออ จังซี่นะแม่ จังซี่นะแม่ เวลาแม่ๆ FC มาหาก็จ้าเสียงจังซี่นะแม่ เสียงดังๆ ให้เพิ่นแหม เหมือนกันเลยน้องสาวน้องชายนะครับ เหมือนรู้ว่า FC มา รู้ว่ามีกล้องเนี่ย ไม่ยอมทำอะไรเลย เออ เออนะ เออ แฮะ แฮะ ขัดอีกแล้ว เดี๋ยวบ่ได้กินนะ เดี๋ยวบ่ได้กินนะ เออ เออ นอนลงให้ดี นอนลงให้ดี เออ ห้ามขัด เออ เอา นอนกินเลย เหมือนอันนี้ เออ นอนกิน เอา หยิบเอา เก็บเอา เก็บ เก็บเอา ห่วย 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 เอา เก็บเอา นอนกิน ว้าย ปานจระเข้พุ้นแล้ว เอา เอาอีกอันหนึ่ง เออ นอนกินเอา เออ ปานจระเข้ <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องพังจันทร์เจ้า By ปลื้มปอนด์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ดู สวัสดีครับ